ทีนี้ปิดท้ายวันนี้นะคะ เรามีโครงการดีๆ มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ ซึ่งเครือมติชนเนี่ยเดินหน้าโครงการชุมชนอุดมปัญญา ส่งเสริมการอ่าน มอบหนังสือและนิตยสารให้กับชุมชนทั่วประเทศเลยค่ะนายวัลลภ สงวนนามเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยพร้อมกับคณะ เดินทางมารับมอบหนังสือและก็นิตยสารในโครงการชุมชนอุดมปัญญา โดยมีนายวรศักดิ์ ประยูรศุข กรรมการอำนวยการบริษัทมติชน และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มติชน พร้อมกับผู้บริหารให้การต้อนรับ แล้วก็ทำพิธีส่งมอบ ที่อาคารสำนักงานบริษัทมติชนจำกัดมหาชนค่ะสำหรับโครงการชุมชนอุดมปัญญาเครือมติชนเนี่ยได้จัดขึ้น มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนจัดซื้อหนังสือและนิตยสารมอบให้กับชุมชนทั่วประเทศนำไปส่งเสริมการอ่าน เพราะว่าชุมชนมีความสำคัญต่อการอยู่รอดของประเทศ ถ้าเกิดว่าชุมชนเข้มแข็ง ประเทศชาติก็จะเข้มแข็งตามไปด้วย พร้อมกับมีการร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยคัดเลือกบ้านหนังสือชุมชน เบื้องต้นได้มีการคัดเลือกไว้แล้วนะคะจำนวน 84 แห่ง จึงจะมีการดำเนินการส่งมอบหนังสือและก็นิตยสารให้สำหรับบ้านหนังสือชุมชนเนี่ยเดิมเป็นที่อ่านหนังสือของกศน.แต่ว่าภายหลังเนี่ยไม่มีหนังสือนะคะหนังสือบางเล่มเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะไม่เพียงพอในส่วนของตรงนี้นะคะก็เลยเข้าไปเติมเต็มกว่าครึ่งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการยุติการดำเนินการไปนั่นเอง นะคะคุณผู้ชมขณะเดียวกันค่ะผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็รายงานเพิ่มเติมเข้ามาบอกว่าเครือมติชนเนี่ยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมาโดยตลอดเพราะว่าเห็นความสำคัญของหนังสือและก็การอ่านหนังสือเลยมีการขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่านภายใต้โครงการแบ่งปันความรู้เชิดชูศาสนาพัฒนาแหล่งน้ำลำคลองโดยมีการจัดโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการห้องสมุดพร้อมปัญญาโครงการระดมทุนช่วยโรงเรียน ICU นะคะโครงการตู้หนังสือพร้อมปัญญาโครงการ10เล่ม100โรงเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของโครงการบางโครงการเท่านั้นที่มติชนได้มีการจัดทำเพื่อส่งเสริมการอ่านภายใต้โครงการต่างๆนั่นเองนะคะแล้วปี 2563 ที่ผ่านมาค่ะ เครือมติชนเนี่ยเริ่มโครงการส่งมอบความรู้สู่สังคมไทยเชิญชวนผู้รักหนังสือแล้วก็เห็นประโยชน์การอ่านจัดซื้อหนังสือและนิตยสารมูลค่ามากกว่า 5 ล้านบาทให้กับโรงเรียนแล้วก็ในปีนี้เครือมติชนเนี่ยจัดโครงการชุมชนอุดมปัญญาขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็อุดมด้วยปัญญาตามวัตถุประสงค์ของโครงการนั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่เครือมติชนของเราเนี่ยเดินหน้าสานต่อนะคะเรื่องของโครงการชุมชนอุดมปัญญาเพื่อส่งมอบความรู้ให้กับชุมชนต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะเรื่องของการอ่านนะคะเป็นการส่งเสริมความรู้ให้เกิดปัญญามากขึ้นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ